อุ้ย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 กุ้ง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  กุ้ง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 
มื้อนี้แก๊งค์ 2 ซาวค์ออกมาหาหลายแล้วครับ
มันหลายยังไงมื้อนี้
ตกปลาตกกุ้งครับสิได้บ่ได้ครับด้วยพี่น้องเอ้ยสิได้ห้าสิได้ยุ่งกับบุครับ เอาไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับไปครับ อุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อยเบ็ด
โอ้นี่
มองนี่เหลือเสียบเหยื่อลงเม็ดแรกครับ ลงชุดแรกก่อนครับมันสิคำนะครับพี่น้องเดี๋ยวคำมามันสิ เฮ็ดยังไม่ค่อยถือครับเฮ็ดเตรียมไว้ก่อนครับ
เอาเนื้อเนื้อยังไง
นี่แหละครับ เดี๋ยวครับครับเหยื่อไอ้ดังเดิมมาแล้วครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเย็นๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฉลยครับเหยื่อครับ อ่า แถวบ้านคอยหาง่ายง่าย อยู่ใกล้บ้านเองอยู่ข้างหลังห้องน้ำนี่ครับพี่น้อง
ยังเอาขี่บ่
โมแม่นครับมันขี่ครับขี่ไก่เดือนพี่น้องขี่ไก่เดือน ขี่ไก่เดือนแดงครับ อ้าวเสียบครับ อ้าวเสียบมาโตเลยพี่น้องไม่ต้องยันมานี่หรอก ให้มันบุฟเฟ่ไปเลยพี่น้อง อืม อืม นะครับสูตรมัวๆไปพี่น้อง ขั้นแรกอะ
ใช่ละ
ไกล
ผม
แรกไกลครับพี่น้อง
โอ้น้ำไหลหน่อย
ไกลครับพี่น้องไกล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูดอะ
อืม ตากล้องเนาะตากล้อง คันสองพี่น้องคันสอง คันหน่อยๆแล้วครับ ไก่ไปอีกหน่อยนึงพี่น้อง
ผม
จากแนวได้ มันที่คือมันคือพี่น้องเอ้ย ลองบึงลองบึง
เอาครับเดี๋ยวนี่อ่ะเดี๋ยวตีเบิดนี่จะขั้น เจ็ด
โอ้โห
หกขั้นเออ เดี๋ยวเตียวไว้เรามาลุ้นกันว่า มันสิกินบ่ กินก็กินเด้อ
บ่กินก็ยาได้
ไปไป ตามไปลุ้นกันครับ
บัดนี้
กุ้งบ่กุ้งบ่
สูงสูงพี่น้อง
อืมค่อยๆยก แม่นวะ
พี่น้อง ยังน้อบาทนี่อู้หลุดซ้ำพี่น้อง อู้ย
อุ้ยดักตึงเลยว่างั้น
หลุดหลุดหลุดพี่น้อง กุ้งครับพี่น้อง
แม่นวะแม่นกุ้งวะ
กุ้งครับพี่น้อง กินเนื้องิกๆแบบนี้พี่น้องนี่ นี่ กินเป็นสอยๆแบบนี้ครับพี่น้อง
โอ้ นี่บอก
ลักษณะการกินของกุ้ง กัดเป็นขาดขาดป่องๆพี่น้อง มันอยู่นี่เอง
เอาไหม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  อ้าวมาอีกแล้ว มาแล้วคุณ
นายพัน
ผู้ใดมาเนาะวันนี้
แผนกรวมครับพี่น้อง
แผนกล่วง <laughs>
ฮะ
ไม่ได้ได้ปะ เอาบ่บ่
มา
ฝึกมา
รอดบ่
อุ้ยกุ้งว่าหันเนี่ย
เส
ว่าหันเนี่ย
ได้บ่
บ่ได้
เฮ้ย
อุ้ยนึกว่าไม่ติดต่อได้ว่าหัน
ต่ออย่างนี้กุ้งก็พักแล้ว
อุ้ย
มันหลุดมึงนี่เองฮะ เออมันต่อ
ยกขึ้นมาหนักว่ามันติดต่อ ใส่รถแป้วเงา เอาไหมเอาไหมเอาไหมมันอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
ดูซ้ำโอ้ กุ้งได้กินลักษณะนี่ ยังวะ เนี่ย
หยัง
โอ้ กินเหยื่อสอยมันไหม อืม
อืม
โอ้ เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตกใจเบิดมันเลย
หา หา ไหม ไกลๆนี่ละ
เอาแล้วมืดแล้วบัดนี้ ตะเว้นตกดินแล้วครับพี่น้อง เป็นไงข้างขึ้นบ่เฮานี่
ข้างครับข้าง
อ๋อ
ข้างขึ้นลองเบิ้งเนาะ
ถาเบิ่งมัน เพื่อมีกุ้ง
ผลิตเบ็ดคันไม่ไผ่พี่น้อง
เอาไปให้ยังอ่ะ
ว่าสิลองเอา เห็นปลาหุบใต้ต้นมะเดื่อเนี่ยพี่น้อง
บักเดือนะ
มันกินกินมะเดื่อบ่ครับพี่น้องเนี่ยตามมาพี่น้องเบิ้ง
ใส่วะ ใส่วะป่ายังไม่มากินบักเดือ
ได้ยินเสียงบ๊บบ๊บ นี่พี่น้องเรือ เรือ
อู้ต้นบักเดืออีหลีต้น
เรือนี่ นี่เดี๋ยวครับเบิ้งลูกสุกๆมันพี่น้อง ได้ล่ะลูกสุก นี่บ่ล่ะอาจารย์
ใส่หาเบิ่ง อ๋อ
ผมมีผมมีผมมีพี่น้อง สุกบ่หามตัวไหน นี่นี่พอได้อยู่นี่ นี่ครับนี่
โอ้ย
บักเดือบักเดือพี่น้องนี่ ลองเบิ้งลองเบิ้งพี่น้อง
เออปลายังอะมันสิกินบักเดือ
จักแล้ว ลองเบิ้งพี่น้องเอ้า หามันคือ เสียบครับพี่น้องนี่
โอ
เสียบไปสิ้ละ
ย
เอ้านี่ละใส่ต้นบักเดือแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงมันหุบนะ
มันสิอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยว มีหมองปักกำเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่สิบ่เอาขั้นเข้าไปสิบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง หาแนวมาผูกไว้ก่อนพี่น้อง หาเชือกก่อนครับ
ไปเสียงมาผูกไว้
เตรียมช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อืม
มัดไว้พี่น้องมัดไว้
มัดไว้มัดไว้ ย่า
มัดไว้ครับมัดไว้เครือไม้แล้วพี่น้อง กันไว้ดีกว่าแก้พี่น้องเลย บ่ได้เสียดาย ขั้นเบ็ดดอกพี่น้องเสียดายปลา ขั้นเบ็ดหาหมูได้กันดอกครับพี่น้องขั้นไปไฟนี่ <laughs> ฮะ เอาครับรอลุ้นพี่น้องเอ้ย
อืมมึงเนี่ย
อืม รอลุ้นรอลุ้น
รุ่นรุ่นรุ่นนี่ใต้ต้นบักเดือ
งั้นกุ้ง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 พี่น้อง
กุ้งบ่กุ้งโอ้
ยึบยึบ ยึบ
ดึบดึบ
ยึบ
ดึบ
ยึบ ยึบ ยึบ
อือหือนี่แหละนี่แหละ รุ่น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 
คอยลุ้นพี่น้องคอยลุ้น คอยลุ้นพี่น้องคอยลุ้นคอยลุ้น ยึบยึบยึบ ยึบ ยึบ ส่งส่งพี่น้องส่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 ง
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
ส่งพี่น้อง
หาเบิ้งหาเบิ้งหาเบิ้ง อยู่บ่
บ่ติดพี่น้องเลย
บ่ตีจ้อย
เป็นจะได้เดี๋ยวนี้
อิหยังอ่ะ
กุ้งนี่ละ
โอ้ย
มันกินบ่จังมันกินบ่จัง
เอาไหมเอาไหมมันกำลังมากำลังมา
น้องเอ้ยนี่ เพื่อสิได้แต่ละโตพี่น้อง
เอา
ของแท้พี่น้อง้
โอ ยบ่ได้กดท้ายบ่หันนี่
โอ้ มึงลองดู
โอ้สมพ่อมันนั่งจอบเอาคัก สองโลแปดตัวนี้ อ๋อเออเอาไปปล่อยขึ้นอ๋อแม่นเอาไปใส่ ใส่กระซังไว้ อืม
มาแล้วแดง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 
บ่ได้ซื้อมาเด้อบ่หันบ่บ่ได้กดถ่ายซื้อ โอ้ย เอาอีกเอาอีก นี่เด้อเบ็ดนี่เด้อเบ็ดนี่ นี่นี่ ได้บ่ทางพุ่นน่ะ กูไปได้ย้อนมึงละเออ หยัง โอ้ย
มาจะได้แล้วนี่
ติดเตะมันติดแต่โดนแล้ว
ว่าสิเก็บเบ็ดใหญ่ไม้ไหมพี่น้อง
เสีย
ปวด อืม แต้มสองพี่น้อง
โอ้มันติดแต่โดนแล้วนี่
มันมาจังใดบุนี่พี่น้องเอ้ย
มันเกี่ยวหางมันมาบ่
บ่นะ ว่าบาปเนาะนะ ติดกิ่งไผ่มาอีก
โอ้
นี่เนี่ย
ย ว่าสิเก็บเบ็ดใหญ่ไหม ดึงขึ้นมาติดกุ้งโอ้ย
อืมคือไม่อยากให้ง่าย ง่ายอยู่เห็นว่ากันเลยเดี๋ยวค่อยเจอกันไหมพี่น้อง มันมีแต่กุ้งนักเลงพี่น้องตัวใหญ่บ่เห็น กุ้งนักเลง อืม ตัวทำเนี่ย ง่ายไม้ไม้เดี๋ยวเอาตัวใหญ่พี่น้อง
เออเออเออ
หามันได้หามันได้
แต่ผลนะพี่น้องตัวแรกตัวแรก กุ้งครับพี่น้อยกุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องมึง ตรงนี้นี่เว้ย ลองมาปลาพี่น้อง ตัวแรกกุ้งกุ้งกุ้ง ปิดกล้องไว้ครับ บ่ได้เบิ่งไทยตอน มันกินครับพี่น้องมืด นี่ครับตัวแรกครับพี่น้อง คำขึ้นนี่ ตัวแรกมันมันครับพี่น้องแค่นี้นะครับ ตามไปเรื่อยครับพี่น้อง พี่น้องมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วไหนเนาะอยู่เนาะพี่น้อง อยู่เนาะเนาะ อยู่เนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวให้พี่น้องโอ้โหน้องมึงโอ้โหน้องมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องโอ้โหอะไรน้องมัน มาแล้วโอ้โห น้องมึงน้องใส่สองพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง นี่เออเบิ่ง โอ้เบิ่งกล้ามกล้ามพี่น้อง ว้าติดตามต่อไปเด้อพี่น้อง นั่งตกเบิดขึ้นนะพี่น้อง ตัวที่สองมาแล้วพี่น้องแต้มสองเบิ่งเบิ่ง แต้มสองแล้วพี่น้อง แต้มสองเลยพี่น้อง พี่น้อง ใส่กำลังงามเลยพี่น้องทอแขนนี่แหละ แต้มสองมาแล้ว หนีบพี่น้องมันหนีบหนีบพี่น้องมันสิหนีบ น้อง พี่น้อง มีไฟพี่น้องโอ้หนีบมือ มีไฟพี่น้อง นะ มืดหน่อยนึงพี่น้อง อืม ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามเบิ่งไปเรื่อย เฮ้ยมึง เอ๊ะหนีบมือ อ่ะ ไงไง ครับไปเรื่อยพี่น้อง พี่น้องเตรียมที่สองเป็นปลาพี่น้อง ปลายังวันนี้ ปลาสวายน้อย ปลาสวายพี่น้อง ปลาสวาย จัดไปพี่น้องจัดไปเตรียมที่สาม นะครับพี่น้อง เตรียมสองครับ ไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปอีกแล้วนี่ ครับพี่น้อง สวยสีครับ สวยสีน้องมึง ใจกำลังงามพี่น้อง สวยสีครับพี่น้องมา เอาตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามเรื่อยๆเลยพี่น้อง มาเดี๋ยวมาแล้วน้องมาแล้วครับพี่น้อง ปกติไงพี่น้อง ที่ไงพี่น้อง ดินทางไหนพี่น้องปกติไงพี่น้อง หน่อยเลยปกติไง อือหือ อือหือพี่น้อง พี่น้อง นี่เลย อืม เต็ม
ยังอ่ะ
ที่นี่พี่น้อง ปลาลาดครับ
ปลาไหล
ปลาลาด
เอาปลาหลาด อุ้ย
มันอยู่กับไฟอยู่แม่นบ่ปลาลาด
ปลาหลาด
มันอยู่กับหลอดไฟอยู่แม่นบ่
คือ
ประหลาด
มันคือมันอยู่ในน้ำ
ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นคือหยัง
ปลาหลาด
แม่นวะไอ้นั่น
ปลาหลาดไฟไหม
ปลาหลาดเออปลาหลาดกับปลาหลาด
เออ นี่มันปลายังอ่ะ
ปลาไหล
บ่แม่น
เอามา
ปลายังพี่น้องเบิ่งเด้อ มันคือปลากระทิงบ่ หึ
โอ้ปลากระทิง
โอ้บ่โอ้ปลากระทิงอ๋อพี่น้อง
ปลากระทิงปลากระทิงมันคือหยังมันมันคือหยังปลากระทิง
ใส่ไงเลยพี่น้อง มันคือไข่ปลารสนั่นแหละ มันคือไข่ปลารสเลยพี่น้อง
โอ้
ปลากระทิงไงพี่น้อง
โหตัวใหญ่เด้นี่
ทำแค้นทำแค้นเลย
สำแค้นตัวสำแค้นเด้อ
ตัวทำแค้นเลยพี่น้องดูเบิ่งแค้นนี่เบิ่งแค้นนี่แค้นแบบไง
อืม
แค้นเลยพี่น้อง จัดไปพี่น้อง
โอ้ย
เอามาใส่ถุงถุงนั้นใส่บ่ได้
เจ้า
โอ้กินลึกเลยบ่
อืม
ไอ้เพิ่นไปตกคนละหมายเด้อบ่ได้ไปซื้อมาใส่เอาเด้อ
อือ
ตกคนละหมองกัน อืม
ลมหายเข้าไม้คนละจุดคนละจุดคนละจุด
ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ครับพี่น้องมาแล้วมาเรื่อยๆ
สบายสบายสบาย
เสียน้ำห้อง
ไปไปลุ้นต่อลุ้นต่อ
นี่เบียดบ่เนี่ย
อ่ะเอาเด้อบัดนี้ มาลุ้นกันตอนเช้ามึงเมื่อคืนนี้เป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะครับพี่น้องรับเนาะ
มานอนเฝ้าเบ็ด ถ้ากันมานอนเฝ้าเบ็ดเมื่อคืนนี้ แต่มันก็เงียบๆครับเมื่อคืน
ครับเงียบนะล่ะครับแล้วก็หนาวนะครับ
เนาะ
อากาศเย็นครับ
ใส่
มึงหมอครับ
อย่าหมอกหมอก
เสามาตรงนี้กองไฟอ่ะพี่น้องเนี่ย โอ้โหเสา
ก่อไฟไว้หนาวครับเมื่อคืนนี้ มาลุ้นต่อกันตอนเช้าจักหน่อย
จักหน่อยครับจักหน่อยเพราะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดครับ
วันหยุดวันหยุดมื้อนี้
ต่อได้จักหน่อยได้อยู่ครับ
นี่ละเดี๋ยวถาเบิ่ง สิได้บ่ได้อี วันนี้สิพาไปเบิ่ง เอ้าอยู่ไสล่ะคนละหม่อง พาไปเบิ่งอีก อีกหมายหนึ่งครับ มีมีผ่านอีกผู้หนึ่งคนตกอยู่ ใส่วะ เป็นจังได คือบ่ คือบ่
เงียบ
เงียบ เมื่อคืนได้จักตัวเมื่อคืน
เอาสี่ตัว
ใส่เบิ่งนี้
โอ้อยากเบิ่งบ่โอ้
โอ
ย้ สี่ตัวกับปลาสองตัว
เฮ้ยหนาว
นี่
ย่อย่อย่อหุ้ย
นี่
ปลาสวาย
นี่
โอ้กุ้ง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 ยักษ์
นี่ อืม
อื
กุ้งกุ้ง
ม นี่เพิ่นคือหมานแท้วะ
ห่วย มันมาเนาะ อืม ได้คนมันมัน เห็นอย่างนั้นมัน
เอาตามรุ่นอีกคือเอา
เอ้ยตามมาลุ้นพี่น้องมาลุ้นอีกเช้าตอนเช้าครับนั่นนั่น
นี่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  ใส่กัน อื
โอ้
ม ไปยังวะ
โอ้
อยู่แล้ว
เฮ้ยเอาแท้ๆสิ
ทำท่าตวัดครับ
อ่ะแล้วมันก็หายไป
เอา
อืมเอา
นั่น
มึงจักบาทดู
โอ้ติดติดหยัง
อืม
ติดครับน้องมาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้กูไม่พี่น้องโอ้ โอ้ปลาปลาปลา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกุ้ง
กุ้ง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 
ยังไงวะกุ้ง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 
กุ้ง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 
เอาครับลุ้นกันพี่น้อง กุ้งกุ้งพี่น้อง
โอ้
เออได้มาแล้วพี่น้องแต้มเศร้าพี่น้อง
ยได้อยู่เว้ย
แต้มเศร้าพี่น้องแต้มเศร้า
จับให้มันดีจักบาทดู
โอ้ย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 กุ้งกุ้งครับพี่น้อง
โอ้ย
ไงครับใส่ไงอยู่
ได้หันขางมึงเออเนี่ย
ครับครับ เนี่ยรอบเศร้าก็มาพี่น้อง
รอบเศร้ารอบเศร้าได้แล้วแต่หนึ่ง อ่ะเก็บก่อนเก็บเก็บ อยู่บ่
ใส่สิเป็น ใส่สิเป็นปลาอีหยังพี่น้องเอ้าโด
อุ้ยอุ้ยโดดโดด ปะ
โอ้ไปเอาตัวนั้นมา จานเปาคนนี้นะนะปล่อยนะ เอาหลุดแล้ว
ปะตอง แม่นเนาะ
ปลาตองพี่น้องปลาตองปลาตองปลาตองก็มีเอ้า สะสมแต้มไปครับ ปลาตองก็มาบ่า
ว่ามันไป
มาใส่ในกุ้งละมันแออัดกัน สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาอยู่หากิน
มาเบิ่งครับที่นี่
ตามหมาย ไม่ครับพี่น้อง
ไม้คล้องครับไม้คล้องตกปลาครับพี่น้อง
ก็มีได้ หมายข้องธรรมชาติครับพี่น้องกุ้ง
ใช่กุ้ง
กุ้งได้จักโตกุ้ง
กุ้งได้
ใส่ใส่ใส่ระยะได้เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวกุ้ง สดๆเลย
เจ็ดตัวที่สุดดินแม่น้ำครับพี่น้องกุ้งแม่น้ำครับ
สดๆกุ้งแม่น้ำ
อืม
มีปลาครับพี่น้องปลา
เบิ้งปลาครับ นี่ปลาพี่น้อง
อืมพอได้ครับพอได้พอได้กินได้อยาก
พอได้อยู่ได้กินครับ
ปลา ปลายังนี่ปลาตะโก
ปลาตะโกก
ปลาตะโกครับ
ปลากระ
แล้วก็ปลากระทิงปลาหลาด
แล้วก็ แล้วก็ว่าเอ้ยแล้วปลากระทุ่งมันเป็นวะ ปลากระทิงครับพี่น้อง
ปลากระทิง
ครับครับ
ครับสรุป
ก็ได้
สรุปแล้วก็ใส่เวลาไปคืนหนึ่งกับหน่อยๆครับพี่น้อง
ขึ้นหนึ่งได้เครื่องมือ
เออคืนหนึ่งกับอีกสองสามชั่วโมงเนี่ยแหละครับ
สองสามชั่วโมง
ครับ อ่าขอจบคลิปแค่นี้นะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ฝาก
สองซาวเด้อครับเด้อ
แก๊งสองสาว
สวัสดีครับ
แก๊งสองสาว
สวัสดีครับ